อยากสวยมาเรียนแต่งหน้ากับอาจารย์ปิงปองค่ะ สอนจากพื้นฐานแต่งไม่เป็นก็เรียนได้ค่ะ
วันนี้อยากมาเรียนกับอาจารย์ปิงปอง อยากมาปิดกระกับฝ้าค่ะ แล้วก็ขอบตาลึกด้วยค่ะ
ส่วนท่านที่ว่าคล้ำมาก เนื่องจากโดนแดดเนี่ยอาจจะใช้แค่เบอร์คล้ำเบอร์เดียวก็ได้ หรือใครที่ที่บ้านมีรองพื้นเบอร์ขาว ไม่ต้องทิ้งค่ะ เสียดายนะคะ ผสมข้ามยี่ห้อได้
หลังจากมาเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้แก้ปัญหากระและฝ้าได้มากขึ้นเลยค่ะ สวย มั่นใจ รู้สึกดีมากค่ะ
เดี๋ยวดูคุณน้องไว้ จะลงรองพื้นให้ดูเหมือนนางแบบจากต่างประเทศ ให้ดูโมเดิร์นที่สุด เพราะถ้าลงขาวหนูจะดูหน้าเขียว
ปกติเป็นช่างอยู่แล้วค่ะ อยากมาเรียนทักษะกับอาจารย์ปิงปองค่ะ อยากมาเรียนเพิ่ม แล้วก็อยากให้เก่งกว่านี้ค่ะ
ตัวเมื่อกี้ แต่ฝ้ากระปิดหรือยังคะ ยังไม่ปิด ถ้าอยากปิดฝ้า ปิดกระต้องลงตัวต่อไป จะพิมพ์ชื่อว่าครีมคอนซีลเลอร์ รับที่หลังมือเลยค่ะ
สนุกสนานมากค่ะ อาจารย์เป็นกันเองมากเลยค่ะ แล้วก็ทีมงานดูแลดีมากๆค่ะ ได้เทคนิคคือได้สีตามที่ถูกถูกใจแล้วก็ตามสีผิวตัวเองค่ะ เพราะว่าสีผิวตัวเองเป็นคนผิวดำมาก ดำแล้วก็คล้ำ แล้วก็เลือกสีไม่ถูก คือจะหน้าวอกตลอด คนที่ไม่เป็นก็มาเรียนได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นเรียนไปแล้วก็เป็นเลยค่ะ มาเรียนแล้วสวยและมั่นใจค่ะ
ให้นักเรียนผลักขึ้นผลักขึ้น การผลักขึ้นแบบนี้จะดันรองพื้นปิดรูขุมขนที่กว้าง
หนูเป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์ค่ะ ปกติแต่งหน้าปิดขอบตาไม่อยู่ค่ะ อยากได้เทคนิคในการแต่งหน้าจากคุณครูปิงปองค่ะ
จำน้ำหนักการกดของอาจารย์ไว้นะคะ ให้เป็นสปริงเบาๆ ให้เบาที่สุดเลย
หนูเป็นลูกครึ่งนะคะ แล้วก็มีปัญหาขอบตาคล้ำค่ะ แล้วตั้งแต่ได้เรียนแต่งหน้ากับอาจารย์นะคะ ขอบตาหายคล้ำมากค่ะ ได้เทคนิคการปิดขอบตาค่ะ แล้วก็ทำคิ้วค่ะ แล้วก็เสริมดั้งค่ะ ตั้งแต่มาเรียนนะคะ รู้สึกมั่นใจแล้วก็สวยขึ้นมากเลยค่ะ
เราไม่มีพื้นฐานในเรื่องของการแต่งหน้าเลยอะค่ะ แล้วก็ตัวเองก็จะมีจุดบกพร่องนะคะ อย่างเช่นแบบมีพวกสิวแล้วก็รอยสิวหลุมสิวอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้อาจารย์แบบช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้อะค่ะ
ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะคะ แป้งจะแตกตรงร่องแก้มค่ะ แล้วลูกค้าจะโทษว่าเราใช้ของไม่ดีนะคะ ความจริงก็คือเวลาลูกค้ายิ้มอะแป้งต้องแตกอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่เราพยายามป้องกันได้
ก็เมื่อเช้านี้ค่ะก็คือจะมีสิวเม็ดค่อนข้างใหญ่เลยอะค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหลุมสิวค่ะหนังตาตกด้วย จะเห็นว่ารอยสิวตรงนี้นะคะ สิวที่แบบใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ก็คือแบบเหมือนมันพลางไปได้มากเลยอะค่ะ ชอบเทคนิคที่ ทำให้เราตาดูโตขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือหนังตาจะตกอะค่ะ ไม่ไม่เครียดค่ะอาจารย์สนุกมากค่ะ ก็คือสอนได้แบบ สั้นกระชับแล้วก็เข้าใจอะค่ะ เรียนเสร็จแล้วสวยมั่นใจขึ้นค่ะ
อ่าสิวนี่อ่าคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่เราใช้ครีมแบบ ครีมทั่วไปตามเพื่อนตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ดูผิวหน้าตัวเองช่วงนี้เราใส่แมสด้วยค่ะมีความรู้สึกว่า ตัวแมสอะมันดึงแป้งออกแล้วก็เห็นรอยฝ้าเลยอะค่ะหนักใจมากค่ะ
ให้เบาที่สุด กดให้เบาที่สุด ใช่ อ่ะ ดูบึงในกระจกนะคะ อ่า ให้เป็นสปริง ให้เบาที่สุดเลย รองพื้นค่ะ จุดประสงค์ลงเพื่อให้ผิวเรียบ เนียน ปิดฝ้า รอยดำรอยกระ ไม่ใช่ลงเพื่อให้ขาวขึ้นนะคะ
หลังหลังจากที่เรียนแล้วส่องกระจกมีความรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นมากค่ะมาเรียนเสร็จแล้วสวยมั่นใจเลยค่ะอยากสวยให้มาหาอาจารย์ปิงปองเลยค่ะ
เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นทำงานสำนักงาน ส่วนใหญ่ก็คือทาแป้งแล้วก็ยังมีรอยกระ มีรอยฝ้า แล้วก็มีรอยเหี่ยวย่น แล้วก็ตาตก ก็เลยอยากจะ สวยเหมือนอาจารย์ปิงปองอะค่ะ
หลายท่านมีปัญหาเรื่องรูมขนกว้างบริเวณแก้มนะคะ หรือเป็นสิวแล้วเคยเป็นหลุมสิวอย่างเงี้ย ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ จะเป็นพับแป้งฝุ่นที่ขนพับแหลมและก็ยาวนั่นเองค่ะ
เมื่อเช้ามาหน้าไม่สวยเลย เนื่องจากว่ามีฝ้ามีกระแล้วก็ตาตก แต่มาวันนี้หลังจากที่เรียนเสร็จก็คือได้ความรู้เรื่องการปิดปกปิดใบหน้าที่มีรอยคล้ำ มีสิว มีฝ้า แล้วก็กระ แล้วก็ ทำให้เขียนคิ้วที่สวยงามมีมิตินะคะ แล้วก็ดูโดดเด่นสนุกมากค่ะ เป็นกันเองทีมงานดูแลผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดี แต่ละท่านให้ความรู้แล้วก็สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับผู้เข้าเรียนค่ะ
อยากสวย อย่ารอช้า มาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ เปิดสอนทุกจังหวัดใกล้บ้านคุณ สมัครเรียนที่ ไลน์ แอด Pinky Makeup แล้วเจอกันค่ะ